ว่า สตรีหรือบุรุษบางคนเป็นผู้มักโกรธ มักโกรธ ถูกว่าเล็กน้อยก็โกรธเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความขัดเคืองให้เกิดขึ้น แล้วก็ แสดงความโกรธขัดเคืองไม่ให้ทานมีข้าวและน้ำเป็นต้นแก่สมณพราหมณ์และมีจิตใจริษยาลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาคนอื่นกีดกันตัดรอนผูกความริษยาถ้าสตรีนั้นจุติ ตายออกจากภาพแล้ว กลับมาเกิดในชาติใดย่อมมีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูทั้งยังขัดสนแล้วก็ ยศถาบรรดาศักดิ์ต่ำด้วยเนี่ยนะมีหลายหลายหลายมุมนะตรงนี้นะ นี่ข้อที่หนึ่ง แต่ถ้าหากเป็นผู้มักโกรธมากด้วยความขัดแค้นใจถูกว่าเล็กน้อยขัดเคืองฉุนเฉียวกับฟัดกระเพียดกระด้างกระเดื่อง แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏแต่ เป็นคนขี้โกรธแต่เป็นผู้ให้ทานให้ข้าวให้น้ำเป็นต้น แก่ ผู้ มีศีล ไม่ริษยาในลาภสักการะและความเคารพการนับถือเห็นเขาได้รับการยอมรับการนับถือก็ไม่ริษยาไม่ไม่ขัดเคือง เห็นคนอื่นได้รับการยกย่องคนอื่นได้รับการบูชาก็ไม่กีดกันไม่ตัดรอนไม่ผูกใจริษยาถ้าสตรีนั้น จุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆก็มีผิวพรรณไม่ดี ผิวพรรณไม่น่าดูไม่น่าดู รูปรูปไม่งาม แต่เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากและเกิดในตระกูลสูง เออในเรื่องนี้นางมาริกาเนาะนางมาริกาเนี่ยเป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยให้สตรีบางคนเนี่ย ผิวพรรณทราม รูปไม่งามไม่น่าดูและยากจนขัดสนทรัพย์แล้วก็ต่ำศักดิ์ด้วย สตรีบางคนมีผิวพรรณไม่งามรูปไม่น่าดูแต่เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มาก สตรีบางคนมีรูปงามน่าดูน่าชมทั้งผิวพรรณก็งามยิ่งนักแต่ยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ สตรีบางคนมีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใสมีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งมั่งคั่งมีทรัพย์มากและสูงศักดิ์ ก็แปลว่ากี่กี่กี่คนนะสี่ประเภทเนาะ สี่ประเภทประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งก็คือผิวพรรณไม่ดีเลย รูปบางทีคำว่าผิวพรรณทรามในที่นี้มาจากคำว่ารูปชั่วว่างั้นรูปชั่วคำว่าชั่วในที่นี้คืองะไม่งามนะ ไม่น่าดู อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สตรีบางคนมีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูยากจนขัดสนแล้วก็ มีทรัพย์สมบัติขัดสนทรัพย์สมบัติและศักดินาก็ต่ำด้วยอันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองสตรีบางคนมีผิวพรรณงามไม่ดูไม่น่าดูไม่น่าชมแต่เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์ ประการที่สามสตรีบางคนมีรูปงามน่าดูน่าชมผิวพรรณงามยิ่งนักแต่ขัดสนทรัพย์และก็ต่ำศักดิ์ด้วยประการที่สี่ก็คือสตรีบางคนมีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใสมีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งมั่งคั่งมีทรัพย์มากและสูงศักดิ์ เนี่ยมาถามปัญหาพระพุทธเจ้าอย่างนี้ พระเจ้าเลยตอบเป็นประเด็นประเด็นประเด็นทีละข้อไปว่าข้อที่หนึ่ง ที่เกิดมาแล้วเป็นคนที่ผิวพรรณไม่งาม มาจากอะไร เป็นคนมักโกรธ ขัดเคืองได้ง่าย ฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดแสดงความโกรธให้ปรากฏ เป็นเหตุทำให้ ผิวพรรณไม่ดี ไม่ให้ทาน ข้าวและน้ำเป็นต้น แก่ผู้มีศีล เป็นเหตุให้ยากจน มีใจริษยา เมื่อเห็นคนอื่นได้รับการยอมรับได้รับการเคารพได้รับชื่อเสียง ก็กีดกันเป็นต้น ผูกริษยา บุคคลเหล่านี้ ถ้ามาเกิดในที่ใดในตระกูลใดถ้าเป็นมนุษย์ก็จะรูปไม่น่าดู ยากจนขัดสนด้วยแล้วก็ต่ำศักดิ์ ถามว่า รูปที่ไม่น่าดูมาจากโทสะ ยากจนขัดสนเพราะไม่ให้ทาน แล้วก็เกิดในตระกูลต่ำเพราะ ริษยาสามตัวนะ โทสะ มัจฉริยะ แล้วก็ริษยา สามตัวเลยเนาะโทสะอิสามัจฉริยะ โทสะอิสามัจฉริยะ หรือโทสะมัจฉริยะอิสาโทสะทำให้รูปไม่งาม มัจฉริยะทำให้ ขัดสนทรัพย์ ริษยาทำให้เกิดในตระกูลต่ำ เราเห็นเห็นเห็นกิเลสสามตัวนี้เลยนะ ในสามตัวเนี้ยโทสะอิสามัจฉริยะแล้วกุกุจะไปไหน กุกุจะ กุกุจะไปไหนรำคาญใจในทุจริตที่ทำแล้วสุจริตที่ไม่ได้ทำ ก็นั่นแหละ ก็มาตามตามระลึกถึงโทสะแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจตามระลึกถึงมัจฉริยะก็น้อยเนื้อต่ำใจตามระลึกถึงริษยาก็น้อยเนื้อต่ำใจ ในทุจริตที่ทำแล้วสุจริตที่ไม่ทำนะ โทสะอิสามัจฉริยะกุกุจะ ใครมี ใครมีกลุ่มกิเลสกลุ่มนี้มาก ใครมีโทสะมากขัดเคืองง่ายหงุดหงิดง่าย ข้อหนึ่งนะต่อไปลองยอมรับความจริงของชีวิตจะได้รูปร่างหน้าตาไม่ดีนะ อ้าวใครมีตัวมัจฉริยะ มาก ไม่สละไม่ให้ทานเป็นต้น โอ้โหตัวนี้ก็อีกขัดสนทรัพย์ใครมีตัวริษยา ริษยา ตัวนี้ก็จะเกิดในตระกูลต่ำ จะเกิดในตระกูลต่ำนะ รีบละละทันไหม ละให้ทันเลยนะโทสะละได้ด้วยอะไร โทสะละได้ด้วยอะไร เมตตาเนาะเมตตา มัจฉริยะละได้ด้วยอะไร ไอตัวมัจฉริยะเนี่ย มีเมตตาด้วยในการให้ทานด้วย เมตตาด้วยในการให้ทานด้วยนะอย่าลืมนะมีให้ด้วยเมตตาเป็นต้น แล้วไอตัวริษยาละได้ด้วย มุทิตานะให้ทานด้วยแล้วก็ชื่นชมเขาด้วยพอยินดีกับเขาด้วยเป็นต้นเหล่านี้ สรุปก็คือนี่แหละเอาพรหมวิหารมาจัดการเสียในกระแสชีวิต แล้วจะได้แก้ไขได้งั้นสตรีบางคนเนี่ย เป็นผู้ มักโกรธมากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าเล็กน้อยก็ฉุนเฉียวก็ฟัดก็เพียดกระด้างกระเดืองแต่เป็นผู้ให้ทานเป็นต้นเหล่านี้ แก่สมณพราหมณ์ไม่ริษยาด้วย แล้วก็สตรีบางคนก็ไม่พักไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความแค้นใจถูกว่าก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเพียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความขัดเคืองให้ปรากฏแต่เป็นผู้ไม่ให้ทาน เออถ้ากลุ่มนี้ไม่ให้ทานมีข้าวน้ำแก่สมณพราหมณ์แต่มีมีใจริษยาด้วยในลาภสักการะด้วย มาเกิดในตระกูลเป็นคนที่หน้าตาดีนะบางคนเกิดมาหน้าตาดีจริงๆนะผิวพรรณงดงามยิ่งนักแต่เป็นคนยากจน แล้วเกิดในตระกูลต่ำเคยเคยเห็นไหม คนบางคนเนี่ยเกิดมาในตระกูลต่ำแต่สวยงามจริง อาการเกิดมาในตระกูลต่ำและสวยงามเขาเรียกได้อุปธิสมบัติ อุปธิดีก็คือรูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณงดงามมากเกิดในดงในป่าด้วยยากจนด้วยเกิดในตระกูลต่ำด้วย มีโอกาสบุญให้ผลได้ไหม คนประเภทนี้มี เดี๋ยวเจอแมวมองไปไปจับออกมาเป็นดาราเป็นภาพเป็นเป็น ประกวดอะไรต่างเลยเนี่ยก็เลยได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ได้เหมือนกันเนี่ยนะแต่ แต่ผลของทานต้องดีด้วยนะ ถ้าผลของทานไม่ดีนะก็ก็ไม่ขึ้น ผลของทานผลของริษยาเนี่ยต้องระวังนะ นี่เป็นต้น สุดท้ายก็คือสตรีบางคนในโลกเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความแค้นใจถูกว่ามากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเพียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองให้ปรากฏ เป็นผู้ให้ทานด้วยข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะแก่สมณพราหมณ์ไม่มีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพนับถือด้วยการไหว้บูชาผู้อื่นด้วยไม่กีดกันไม่ตัดรอนไม่ผูกอาฆาต ถ้าผู้หญิงคนนี้จุติจากอัตภาพและมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในที่ใดมีรูปร่างหน้าตางามน่าชมผิวพรรณงดงามยิ่งนัก มั่งคั่งด้วยมีโภคทรัพย์มากด้วยแล้วเกิดในตระกูลสูง พอพระพุทธเจ้าแสดงอย่างนี้ นี้เป็นความตอนหนึ่งในพระสูตรแล้วสรุปบอกว่าผลของความโกรธทำให้เกิดเป็นคนรูปตารูปร่างหน้าตาผิวพรรณไม่งาม ผลของการไม่ให้ทาน ทำให้ยากจนขัดสน ผลของความริษยาในลาภสักการะความเคารพการบูชาของบุคคลอื่นทำให้ริษยาตัดรอนทำให้เกิดในตระกูลที่ต่ำนางมาริกาก็เลยบอกว่า บอกว่า ดิฉันเข้าใจแล้วว่างั้นทำไมดิฉันเกิดมาในอัตภาพนี้จึงเป็นคนไม่งาม นางมาริกาเป็นคนไม่งามผิวดำ แต่ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่มีมั่งคั่งทรัพย์และมียศสูง เป็นพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลเพราะการให้ทานและไม่ไม่ริษยาในชาติก่อน เนี่ย นางก็เลยบอกกับพระพุทธเจ้าบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ต่อไปข้าพระเจ้าจักไม่โกรธด้วย นางมาริกาบอกว่าต่อไปจะไม่โกรธด้วยไอ้ที่ให้ทานเนี่ยโอเคแล้วเป็นคนมีทรัพย์มากไม่ริษยาเกิดในตระกูลสูงศักดิ์เป็นระดับอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิ นั้นต่อไปจะฝึกตนเองจะไม่โกรธ คือเป็นคนที่คิดอะไรเร็วแล้วหงุดหงิดง่าย แต่ไม่ริษยาคนอื่นนะแต่ใจถึง ใจถึงชอบให้ทานการตัดสินใจในการให้ทานเร็วมาก ปุ๊บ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 เลย รีบไปแก้ไขนะ ใครมีกรรมข้อไหนที่มันไม่ดีก็พยายามทำกรรมให้ดีเสียจะได้ตกแต่งตกแต่งกายกายตกแต่งสรีระตกแต่งรูปขันธ์ ที่จริงตกแต่งเวทนาขันธ์ด้วยนะ ที่จริงตกไอ้กรรมเนี่ยตกแต่งรูปขันธ์ด้วยเวทนาขันธ์ด้วยสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ด้วย ทำให้ได้กระแสชีวิตที่มีความละเอียดอ่อนประณีตนั่นแหละละเอียดอ่อนประณีต คำว่าตกแต่งเวทนาคือตกแต่งยังไงอ่ะ กุศลตกแต่งเวทนารูปขันธ์โอเคแล้วสมมุติว่าไม่โกรธใช่ไหม ไม่โกรธด้วย แล้วก็ไม่ตนีด้วย แล้วก็ไม่ริษยาด้วยให้ทุงให้ทานด้วยเป็นต้น มีใจที่ประกอบไปด้วยพรหมวิหาร เมื่อไปเกิดณในที่ใดเกิดเป็นมนุษย์ในอัตภาพใดณที่ใด จะเป็นคนที่มี รูปร่างหน้าตาน่าดูน่าชมผิวพรรณงดงาม แล้วก็มีทรัพย์มากแล้วเกิดในตระกูลสูง อันนี้เป็นรูปธรรมนะแล้วนามธรรมอ่ะ อันนี้ตกแต่งรูปธรรมโอเคเห็นแล้วรูปธรรมทั้งภายในและภายนอกแล้วตกแต่งนามธรรมคือเวทนาตกแต่งยังไงครับ ใครตอบได้ ตกแต่งเวสัญญาขันธ์ยังไง ตกแต่งสังขารขันธ์ยังไงตกแต่งวิญญาณขันธ์ยังไงช่วยตอบสิ กรรมตัวนี้จะตกแต่งยังไง นามธรรมช่วยชี้ให้เห็นหน่อยตกแต่งรูปธรรมเนี่ยภายในภายนอกโอเคแล้วกรรมตัวนี้นะ กรรมที่นำเกิดตั้งแต่ปฏิสนธิมาด้วยให้ผลในปฏิสนธิการด้วยในประวัติการด้วย อ่ะตกแต่งยังไง หมอ เป็นนะ ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวยอมจุ๋มช่วยตอบ
นมัสการค่ะพระอาจารย์ ก็ เมื่อมีรูปร่างที่ดีหน้าตาดีอ่าผิวพรรณดีก็
เป็นรูปธรรม
จะทำให้อยู่ ค่ะคือก็เขาก็จะอยู่ในที่ที่ดีแล้วก็มีความสุขอะค่ะเวทนาก็จะได้สมนัสเวทนาค่ะ แล้วก็ คือ คือนามธรรมก็ ของจองไปคือเมื่อเราได้อยู่ที่ดีๆเห็นแต่สิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมคะอาจารย์
อ้าว
ก็ก็จะอยู่ในที่ที่มีความสุขแล้วก็ทุกคนก็ให้การยอมรับเนี่ยค่ะ
โอเคพอพอพออนุโลมพอพออนุโลมได้ไหมยมต๊อกอย่างเงี้ยพอได้ไหม อ๋อพอได้เนาะโอเคนะ ปฏิสนธิรูปขันธ์ มีคุณภาพงดงาม ปฏิสนธิเวทนาขันธ์ปฏิสนธิสัญญาขันธ์ปฏิสนธิสังขารขันธ์ปฏิสนธิวิญญาณขันธ์เป็นมหาวิบากญาณสัมปยุตด้วย เป็นโสมนัสเนี่ยเห็นไหมได้ได้คุณภาพดีไหม เวทนาก็เป็นโสมนัสสัญญาขันธ์ก็เป็นสัญญาขันธ์ที่มีคุณภาพสังขารขันธ์ก็มีคุณภาพมีปัญญาเป็นต้นวิญญาณขันธ์จิตนั้นก็เป็นมหาวิบากญาณสัมปยุตเนี่ยนี่ได้คุณภาพ นี่ในปฏิสนธิการนะ แล้วก็ต่อมาภวังคจิตมีคุณภาพเกิดดับสืบต่อตลอดพอขึ้นสู่วิถี จักขุวิญญาณที่เป็นกุศลเกิดเวทนาที่เป็นกุศลเกิดสัญญาที่เป็นกุศลเกิดสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นกุศลเกิดเห็นไหมรับอารมณ์ดีๆตลอดเลยจักขุวิญญาณบ้างสัมปติชนะบ้างสันติรณะบ้างปัดแล้วก็ตถารมณะที่รับอารมณ์ดีๆคุณภาพเหล่านี้จะดีๆหมดเลย ทางทวารตาทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายแม้ทางมโนทวาร มโนทวารก็มีภวังค์และอวัชนะพอชนะดับปุ๊บตถารมณะโอ้มีโสมนัสตถารมณะมหาวิบากญาณสัมปยุตเงี้ย เป็นโสมนัสด้วยเป็นอสังขาริกด้วยเวทนานั้นน่ะก็เป็นโสมนัสเวทนาสัญญาก็เป็นสัญญาที่ดีสังขารวิญญาณก็เป็นจิตที่ดีในการรับอารมณ์เสพอารมณ์นั้นๆอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้ตกแต่งเฉพาะรูปธรรมอย่างเดียวตกแต่งนามธรรมด้วยนี่เป็นไปลักษณะแบบนี้พอเห็นภาพไหม เห็นไม่เห็น นี่แหละคุณภาพของกรรมดีเป็นแบบนี้แหละงั้นกรรมดีน่าทำหรือไม่น่าทำ น่าทำเพราะจะทำให้เราได้วิบากที่ดีๆที่บอกว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีทำให้เห็นดีได้ยินดีได้กลิ่นดีลิ้มรสดีเนี่ย คือมีคนคอยเอื้อทุกเรื่องเลย ดำริอะไรเนี่ยมีแต่คนทำให้หมดเลย มันจะเป็นลักษณะนี้ตอนนี้ดำริอะไรมีแต่คนขัดขวาง ห้ามบ้างขัดขวางบ้างสกัดบ้างโอ้ เหนื่อยเคยเป็นไหม ตกลงฉันจะคิดอะไรเลยไม่ได้เลยใช่ไหมอะไรเงี้ยพอคิดทีไรเนี่ยโดนสกัดลุมปุ๊บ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  อุตส่าห์คิดตั้งหลายวันว่างั้นเถอะคิดไปคิดมาพอไปเข้าในที่ประชุมโดนเบรกสกัดหมดเลยเคยเป็นไหม ไม่เคยผ่านที่ประชุมสักทีเลย <laughs> อย่างนี้เป็นต้น นั้นสรุปก็คือเนี่ยนางมาริกาก็เลยบอกว่า นางมาริกาก็เลยบอกว่าในชาติก่อนดิฉันต้องเป็นคนมักโกรธ ผูกโกรธ แต่เป็นคนให้ทานไม่ริษยา ถึงเกิดมาในสภาพนี้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เอาคนหน้าตาไม่ดีทำไมถูกยกย่องให้เป็นมเหสีของพระเจ้าเสร็จนี้ เป็นผลของปัจจุบันกรรมเนี่ยนะ ไปให้ทาน แก่ ผู้ที่ออกจากนิโรธะอย่างเงี้ยได้ผลเลยดี ใช่ไหมล่ะ ที่พระพุทธเจ้า บอกว่าเนี่ย ตอนนั้นยังเป็นเด็กธรรมดาอยู่เลยนะนางมาริกาเนี่ยมาจากสามัญชนนะ โอ้โหผลของทานเนี่ย แม้ถ้าคนเป็นเนี่ย ถ้าศึกษาเรื่องกรรมเป็นแล้วทำบุญเป็นนะ น่ากลัวนะเนี่ย เอ่อไม่ค่อยอยากบอกรหัสลับพวกเราเดี๋ยวมันไปทำถูกต้องขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะอย่างงานเนี่ย มันประสบความสำเร็จขึ้นมาใช่ไหมเลยไม่ศึกษาธรรมะเลยฉันกลัวตรงนั้น ให้ลำบากลำบากไว้ก่อน โอ้โหถ้าไปทำถูกขึ้นมานี่พบพบสมมติ ถ้ากรรมให้ผลในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นชาวนาดวงที่หนึ่งที่เป็นทิฏฐธรรมเวเนกรรมเนี่ยพลิกสถานการณ์เลยเอาเปลี่ยนจาก ธรรมดากลายเป็นอีกสถานะหนึ่งขึ้นมาเนี่ยยุ่งไหม หายหน้าไปเลยไม่ฟังธรรมะเลยทีนี้ ฉันบางครั้งก็อย่าไปบอกรายละเอียดเยอะก็เอ๊ะอย่างนี้ถือว่าตนีไหม <laughs> ไม่ใช่ตนีหรอก มันมันไม่ง่ายเหมือนกันนะที่จะทำให้ถูกเนี่ยนะ ให้สังเกตด้วยนะถ้าทำกุศลกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติ ใช่ไหม ให้ผลภายในเจ็ดวันเนี่ย แล้วการทำกรรมที่ จะให้ผล มากกว่าการที่พระออกจากนิโรธสมาบัติมีไหม มีใช่ไหม อ่ะทำไมเราทำกันไม่ถูกอ่ะ แสดงให้เห็นชัดว่ายังไม่ยังไม่สามารถประมวลความเข้าใจในการทำ กำลังของศีลกำลังของสมาธิกำลังของปัญญากำลังของความเพียรกำลังของสติกำลังของความของศักยภาพในการที่จะมนสิการในการที่จะให้ และใส่ใจตั้งแต่ก่อนทำขณะทำหลังทำกระบวนการความคิดให้ละเอียดอ่อนประณีตวิจิตรบรรจง